สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตศาสตร์รายสัปดาห์ สัปดาห์นี้เราจะพักไปก่อนกับการติว แล้วก็พบกับช่วงใหม่ของช่องก็คือ เกร็ดคณิตศาสตร์ใน ห้า นาที โดยช่วงนี้เราจะทำการเล่าเรื่องเกร็ดความรู้ต่างๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ภายในเวลา ห้า นาที โดยสัปดาห์นี้เราจะพูดในเรื่องของ pi โดย pi ที่ว่านั้นไม่ใช่ pi ที่เป็นขนมแต่อย่างใด แต่ก็คือ pi ที่เป็นค่าคงที่ที่เราใช้ในการหาพื้นที่ผิวและเส้นรอบวงของวงกลมนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าว่าเรายังมีอะไรที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับค่า pi อยู่บ้าง งั้นเรามารับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ค่า pi เกิดจากการนำเอาเส้นรอบวงของวงกลมหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งจะได้ค่าเป็นตัวเลขที่มีทศนิยมยาวต่อเนื่องไม่รู้จบและไม่ซ้ำกัน เราเลยเรียกค่า pi ว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ โดยมนุษย์นั้นรู้จักค่า pi มาตั้งแต่ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล โดยที่ชาวบาบิโลเนียนนั้นกำหนดค่า pi ไว้ที่สามเศษหนึ่งส่วนแปดหรือประมาณ สามจุดหนึ่งสองห้า ส่วนชาวอียิปต์โบราณนั้นกำหนดไว้ที่สามเศษหนึ่งส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่สาม แต่ชาวจีนโบราณกำหนดไว้ที่ สาม ต่อมาในช่วง สองร้อยแปดสิบเจ็ด ปีถึง สองร้อยสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล ได้มีบุคคลที่ริเริ่มคำนวณค่า pi อย่างจริงจังคืออะคิมิดิส โดยอาศัยการหาเส้นรอบวงของวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งหน่วย ซึ่งจะได้เส้นรอบวงที่มีค่าเท่ากับค่า pi โดยวัดเส้นรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมทั้งในและนอกของวงกลมเพื่อจำกัดขอบเขตของค่า pi จากนั้นเพิ่มจำนวนเหลี่ยมไปเรื่อยๆจาก หก เป็น สิบสอง เป็น สี่สิบแปด และ เก้าสิบหก จนกระทั่งได้ค่า pi อยู่ระหว่าง สามจุดหนึ่งสี่ศูนย์แปด และ สามจุดหนึ่งสี่สองแปด ซึ่งใกล้เคียงกับปัจจุบัน ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นักคณิตศาสตร์ชื่อก้องโลกอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันได้คำนวณค่า pi ไว้ที่ สิบหก ตำแหน่ง และในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสชื่อโทมัสเฟรเรตเดอแลงลีได้คำนวณค่า pi ไว้ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่ง ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก วิลเลียมโจนส์เป็นคนแรกที่ได้เสนอให้ใช้สัญลักษณ์ pi อย่างที่เรารู้จักอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งเป็นที่นิยมในอีก สามสิบเอ็ด ปีต่อมา วิลเลียมแชงคือชายที่ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในการคำนวณค่า pi โดยเขาใช้เวลาว่างในแต่ละวันในการคำนวณค่า pi และตรวจสอบค่า pi ที่ได้มา โดยตลอดชีวิตของวิลเลียมแชงนั้น เขาสามารถคำนวณค่า pi ได้ถึง หกร้อยเจ็ด ตำแหน่ง แต่ว่าใน เจ็ดสิบ ปีให้หลังนักคณิตศาสตร์ได้พบว่าค่า pi ที่วิลเลียมแชงคำนวณมาได้นั้นถูกถึงแค่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งเท่านั้น ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คอมพิวเตอร์ในตำนานที่ชื่อว่า ENIAC สามารถคำนวณค่า pi ได้ถึง สองพันสามสิบเจ็ด ตำแหน่งในเวลา เจ็ดสิบ ชั่วโมง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นักฟิสิกส์ที่รู้จักกันในนาม Prince of Pi ที่ชื่อว่า ลอรี ชอว์ ได้กำหนดวัน Pi Day เป็นวันที่ สิบสี่ มีนาคมจากค่า สามจุดหนึ่งสี่ ของค่า pi ซึ่งตรงกับวันเกิดของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ปี สองพันสอง นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นสามารถใช้เครื่อง Hitachi เอส อาร์ แปดพัน คำนวณค่า pi ได้ถึง หนึ่งจุดสองสี่ ล้านล้านหลัก จนกระทั่งในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานายเอมมา ฮารุกะ อิวาโอ วิศวกรชาวญี่ปุ่นจากบริษัท Google ได้ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Y-Cruncher ซึ่งถูกพัฒนาโดย Alexander วาย จี โดยสั่งการผ่านระบบ Google Computer Engine ใช้งานผ่านระบบคลาวด์ ใช้คอมพิวเตอร์ทั้งหมดในการคำนวณ ยี่สิบห้า เครื่อง ใช้ความจำทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เทราไบต์ โดยใช้เวลาในการคำนวณทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัน และใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงในการตรวจสอบ จนสามารถถอดค่า pi ออกมาได้ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านหลัก ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสิบเก้า และประกาศอย่างเป็นทางการในวัน Pi Day หรือวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันสิบเก้า จึงเกิดคำถามจากหลายๆคนว่า มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องหาค่า pi ให้ได้มากมายในขณะนี้ ซึ่งในความเป็นจริงในชีวิตประจำวันเราสามารถใช้ค่า pi สามจุดหนึ่งสี่ ได้อย่างดีและกว้างขวางมากๆ และในทางดาราศาสตร์ค้นพบว่าค่า pi แค่ สามสิบเก้า ตำแหน่งก็สามารถคำนวณหาเส้นรอบวงของเอกภพได้โดยที่มีความคลาดเคลื่อนไม่ถึงขนาดของอะตอมไฮโดรเจน แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าการค้นพบค่าที่แท้จริงของค่า pi สามารถไขความลับบางอย่างของจักรวาลได้ แต่นอกจากความหลงใหลบางประการของนักคณิตศาสตร์แล้ว ค่า pi ยังเป็นตัวช่วยทดสอบพลังของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย นอกจากจะถูกใช้ในการทดสอบสมรรถนะของคอมพิวเตอร์แล้ว ยังสามารถใช้ในการทดสอบความจำของคนได้อีกด้วย มีหลายคนที่พยายามที่จะจดจำค่า pi ให้ได้มากที่สุด ในปี สองพันห้า ชาวลู่จากประเทศจีนได้ถูกบันทึกในกินเนสบุ๊กว่าสามารถจดจำค่า pi ได้สูงสุด หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ ตำแหน่ง แต่ก็ได้ถูกทำลายสถิติลงในอีก สิบ ปีต่อมาโดยชาวอินเดียที่ชื่อว่ารัชเวียมีนา ซึ่งสามารถจำค่า pi ได้ถึง เจ็ดหมื่น ตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีสถิติที่ยังไม่เป็นทางการของอากิระ ฮารากูชิ ซึ่งสามารถจำได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ค่า pi ก็ยังมีความลับอีกหลากหลายประการที่เรายังไม่รู้ เช่น ทำไมความสัมพันธ์ของความสูงของพีระมิดกับเส้นรอบรูปของฐานจึงมีค่าเท่ากับค่า pi และความลับอื่นๆที่รอให้มนุษย์ไปค้นหาอีกในวันข้างหน้า จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่าเรื่อง pi ในเวลา ห้า นาที แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอกล่าวขอบคุณเว็บไซต์ ทูปลูกปัญญาและคุณอาจวรงค์ป่องแป่งจันทมาศนะครับสำหรับความรู้ดีๆเกี่ยวกับ pi อย่างไรก็ตามถ้าเกิดผิดพลาดประการใดโดยเฉพาะชื่อนะครับ เพราะว่าอ่านยากมาก ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ และถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับคณิตศาสตร์รายสัปดาห์ ขอบคุณครับ